คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสรอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ ด้านการบริหารจัดการกองทุน มีสถานที่ตั้งณที่ทำการคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลสรอย หมู่ที่ 2 ตำบลสรอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ โดยภายในสถานที่ดำเนินงานมีการจัดสถานที่เป็นสัดส่วนสะอาดเรียบร้อยตามหลัก 5 สคณะขับเคลื่อนมีการจัดทำฐานข้อมูลกองทุนครบถ้วนเรียบร้อยเป็นปัจจุบันแยกได้ดังนี้ 1. มีสมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 12 องค์กร กพสต 1 องค์กร กพสม 11 องค์กร 2. มีสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 1,829 คน 3. มีโครงการที่ได้รับการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 ถึงปัจจุบันจำนวน 78 โครงการ และมีโครงการที่ยังไม่ปิดโครงการจำนวน 13 โครงการ 4. มีโครงการที่ได้รับการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 1 โครงการเป็นเงิน 200,000 บาท มีการจัดแยกประเภทหมวดหมู่ของเอกสารให้มีความเป็นระเบียบค้นหาง่าย มีการวางแผนปฏิบัติงานแผนการขอรับสนับสนุนงบประมาณประเภทอุดหนุนและหมุนเวียนพร้อมทั้งวางแผนการติดตามหนี้ค้างชำระของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อขับเคลื่อนงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับสมาชิกโดยมีแผนปฏิบัติงานดังนี้ 1. ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของกองทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยการติดตามสนับสนุนและให้คำแนะนำสมาชิกกองทุนทุกหมู่บ้านเพื่อแก้ไขและพัฒนาสตรีในชุมชน 2. ขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหารการสวมใส่ผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง ติดตามหนี้ค้างชำระของสมาชิกสตรีอย่างต่อเนื่องทุกเดือน สนับสนุนช่วยเหลือแบ่งปันให้กับเด็กและสตรีผู้ด้อยโอกาส 5. ประชาสัมพันธ์งานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรวมไปถึงการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการจัดทำโครงสร้างและคำสั่งแต่งตั้งคณะขับเคลื่อนกองทุนแสดงณที่ทำการคณะขับเคลื่อนมีจำนวนทั้งสิ้น 7 คนโดยทุกคนรู้จักบทบาทหน้าที่และปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ดังนี้ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกที่ขอกู้เงินเบื้องต้น 2. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกและประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับกองทุน 3. ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาสมาชิก 4. ประสานส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล 5. ติดตามการดำเนินงานของกองทุนและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล 6. รายงานผลการดำเนินการปัญหาและอุปสรรค 7. ปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามข้อบังคับหรือตามที่ได้รับมอบหมาย ด้านการบริหารจัดการหนี้ในระดับตำบล ตั้งแต่ปี 2556 ถึงปัจจุบันตำบลสรอยมีโครงการที่อนุมัติจำนวน 78 โครงการและยังไม่ปิดโครงการจำนวน 13 โครงการปัจจุบันตำบลสรอยมีลูกหนี้ค้างชำระจำนวน 11 โครงการเป็นเงิน 178,001 บาทคิดเป็นหนี้เกินกำหนดชำระร้อยละ 44.27 ซึ่งคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลมีการลงพื้นที่ติดตามหนี้ค้างชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นประจำทุกเดือนคณะทำงานขับเคลื่อนมีการประชุมเพื่อวางแผนลงพื้นที่ติดตามรวมกับพัฒนากรประจำตำบลพบว่ามีกลุ่มที่มีสิทธิ์ปรับ โครงสร้างหนี้จำนวน 8 โครงการเป็นเงิน 326,903 บาท 45 สตางค์ และมีกลุ่มมาแสดงตนขอปรับโครงสร้างจำนวน 4 โครงการ เป็นเงิน 250,606 บาท 41 สตางค์โดยจะสามารถลดหนี้เกินกำหนดเหลือร้อยละ 16.06 หลังดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุน คณะทำงานขับเคลื่อนได้ประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกกองทุนประเภทองค์กรและบุคคลธรรมดาเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 12 องค์กรคิดเป็น 100% และประเภทบุคคลธรรมดาจากฐานข้อมูลสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 2,766 คนสมัครเป็นสมาชิกแล้วจำนวน 1,829 คนคิดเป็นร้อยละ 66.12 ด้านการส่งเสริมสนับสนุนเสริมสร้างอาชีพและรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยในปีงบประมาณ 2567 มีสมาชิกกองทุนที่ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพและได้รับการอนุมัติจำนวน 1 กลุ่มเป็นเงินทั้งสิ้น 200,000 บาทได้แก่กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดขอนขาว และส่งเสริมกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน 2 กลุ่มคือ 1 กลุ่มผลิตครกไม้จามจุรี 2 กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดขอนขาว สนับสนุนและส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสรอยผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์รวมกับสำนักงานเลขานุการในการจัดตลาดออกบูธตามหน่วยงานภาครัฐและเอกชน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสรอยเล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองในครอบครัวจึงร่วมกันดำเนินโครงการผักรอบบ้านครอบครัวพอเพียงหลีกเลี่ยงสารเคมีเพื่อให้มีพืชผักเพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือนลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและองค์กรสตรีในตำบลเข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพทั้งของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังชิ้นหน่วยงานราชการและหน่วยงานเอกชนต่างๆที่เข้ามาให้การสนับสนุน ด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี ได้รับการพัฒนาศักยภาพและทักษะในการดำเนินงานกองทุนอย่างต่อเนื่อง โดยในปีงบประมาณ 2567 ได้เข้าร่วมการอบรมได้แก่ 1 โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแก่กลไกขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2. โครงการพัฒนาศักยภาพสตรีอำเภอวังชิ้นด้านการส่งเสริมอาชีพเรื่องการฝึกการทำตุงล้านนาประยุกต์สู่โมเดิร์นตุงกะเหรี่ยง มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสตรีองค์กรสตรีและภาคีเครือข่ายอื่นๆในพื้นที่เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีส่วนร่วมทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในชุมชนร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาสาธารณประโยชน์ ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีการออมเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง เช่น การออมเงินในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้านกลุ่มออมสัจจะกองทุนหมู่บ้านกลุ่มออมวันละบาท ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสรอยมีช่องทางการสื่อสารการดำเนินงานกองทุน และการรับสมัครสมาชิกกองทุนผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เช่น กลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังชิ้น และการใช้บริการเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีผ่านแอปพลิเคชันคลิกชุมชน เป็นต้น ด้านการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนร่วมกับพัฒนากรประจำตำบลลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการดำเนินงาน ความพร้อม ความต้องการของกลุ่มที่จะขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเงินอุดหนุนเพื่อสามารถตอบสนองการแก้ไขปัญหาของสตรี และประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนเพื่อตรวจสอบรายละเอียดของโครงการ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสรอยจะขับเคลื่อนงานโดยใช้เครื่องมือการดำเนินงานคืออาสาสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เช่น การรับสมัครสมาชิก การเสนอขอรับสนับสนุนเงินทุนกองทุน การปรับโครงสร้างหนี้ และการพักชำระหนี้ ไปในทิศทางเดียวกัน โดยจะเน้นการดำเนินงานเชิงพื้นที่ คือลงพื้นที่ตรวจสอบส่งเสริมและสนับสนุนให้กลุ่มเป้าหมายได้รับสิทธิประโยชน์ตามโครงการของกองทุน มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือนเพื่อรวบรวมผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรค และแนวทางการแก้ไขปัญหารายงานให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังชิ้น โดยใช้เทคนิคการทำงานบริหารงาน 4 ด้าน ดังนี้ 1. เข้าใจคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเองทุกคน และถ่ายทอดความรู้ให้อาสาสมัคร สมาชิกสตรีในชุมชนได้รับรู้การดำเนินงานกองทุนในทุกๆ ด้าน 2. เข้าถึงส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีทุกคนในชุมชนได้เข้าถึงแหล่งทุน 3. พัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตสตรี โดยทำข้อมูลสมาชิกสตรีแบ่งเป็นกลุ่มๆ คือวัยรุ่น วัยทำงาน วัยสูงอายุ และกลุ่มผู้ด้อยโอกาสในชุมชน เพื่อการวางแผนพัฒนาให้ตรงจุดต่อไป และ 4. เพิ่มพูนทักษะความรู้มีความพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเองอยู่ตลอดเวลา
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื้อนางสาวศิวพร ควรสาย เป๋นหัวหน้าคณะขับเคลื่อนกองทุนบทบาทสตรีของตำบลสรอยเจ้า ก็มีความยินดีและภาคภูมิใจ๋เป๋นอย่างยิ่งนะเจ้า ตี้ได้มาทำงาน ณ จุดนี้ เพื่อของสตรีตำบลสรอยจะมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีอาชีพเสริม และเว้นจากการว่างงาน เพื่อหื้อมีรายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็ดีใจ๋เจ้าตี้มาร่วมงานกับคณะขับเคลื่อนพัฒนาบทบาทสตรี ณ จุดนี้เจ้า ขอบคุณเจ้า